You already know. One time for me.
Yeah, to Trini, you don't know.
Hold on.
Let's get it, bro.
Yo, we still the same ones. When it come to chats, we don't take none. Bad man Jamaican. Trinity global sensation. Mobbing till the day come, yeah, till the day come. Red, white, black flag, baddie gon' shake some. Green, yellow, black flag, rude gal shake some. We don't want no drama in this, so don't make none. Mobbing till the day come, yeah, till the day come. And the day came, still thumbing through the night, chance of light rain. I guess I really gotta show you about this Trini King. I guess this is how it is when you from the island, man. So I took a flight to Tobago, FOG down. Mans on the ends, Londonville to the C-Town. Remo with a schema and a beamer with the T down. And she whining on me, tell me, baby, what you need now. A little buddy. Bubble up your pot, mix the curry, go dummy. Whole fam, ice on no funny. From the Ville to the Ville, shout out Teddy, that's the Tuggy.
สวัสดี ค่ะ กลับมาพบกับลิก้าและอมยิ้มทริปอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะลิก้าอยู่กับน้องไอซ์ค่ะ
สวัสดีค่ะไอซ์เจนจิราปัญญานะคะ
ใช่แล้วกลับมาพบกับน้องอีกแล้วครั้งที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้เพราะว่านานมากหลายปีด้วย
ใช่นะคะเราอย่าไปนับกันเลยเราเอาแบบว่าครั้งนี้เป็นยังไงดีกว่ากลับมาถ่ายกับอมยิ้มทริปเราอีกครั้งหนึ่ง
อ่าฮะ วันนี้เหมือนโชคดีนะเพราะว่ามีแสงเพราะปกติคือจะต้องแบบฝนตกแล้ววันนี้ก็
อือหือ ใช่
หนูงงมากทำไมวันนี้หนูถึงไม่เปียกปกติคือเปียกทุกทริปไงต้องถามพี่ลิก้าดีกว่า
เปียกเหงื่อไงเปียกเหงื่อ
อ๋อเปียกเหงื่อวันนี้ให้เปียกเหงื่อ
ใช่ ก็เจอกันทีไรก็เปียกน้ำทุกทีไงวันนี้ก็อยากได้น้องตัวแห้งๆบ้างอะไรบ้างใช่ไหมเออน้องยังแบบว่าคิดว่าเอ๊ะวันนี้หนูจะเปียกไหมใช่ไหมยังคิดอย่างนั้นใช่ไหม
อืม ใช่ วันนี้ก็คืองงอยู่ว่าแบบเฮ้ยวันนี้ไม่เปียกหรออะไรเงี้ย
เออจริงๆคืออยากเปียก
มันก็สดชื่นอยู่อะไรเงี้ยแต่วันนี้เปียกเหงื่อไง
อ่า ใช่แล้ววันนี้ก็เปียกเหงื่อแทนนะคะก็แต่จริงๆก็คือได้รูปสวยมากจริงๆนะสวยทุกเซตเพราะว่าแต่ละเซตสีมันต่างกันใช่ไหมอ่า
อือฮึใช่ค่ะใช่ใช่
ไอชอบเซตไหนมากที่สุด
เอาจริงๆชอบเซตสีเขียวนะเพราะว่าสีเขียวมันสวยอ่ะ
อือหือ ใช่
อืม
คนสวยอะนะเออใช่ไหม
เอาดี
<laughs> คนสวยใส่อะไรก็สวยยิ่งใส่สีเขียวยิ่งขับผิวใช่ไหม
ๆเป็นแม่นางตานีเวอร์
ใช่ก็ไปยืนอยู่กลางแบบว่าแมกไม้อะไรอย่างนี้แยกไม่ออกเลยอันไหนคนไหนต้นไม้
ใช่ใช่ใช่ ไม่รู้ว่าตากล้องถ่ายไปคือถ่ายต้นไม้หรือถ่ายเรา
ถ่ายเราสิใช่ไหม
<laughs> เอาเหรอ
<laughs> บ้าสวยขนาดนี้เขาจะไปถ่ายต้นไม้ทำไมใช่ไหมอ่า
อืมเขียวเหมือนกันไง
ใช่รูปก็คือสวยมากเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวอัปเดตดีกว่าว่าช่วงนี้ไอทำอะไรอยู่บ้างคะ
ช่วงนี้ก็ยังถ่ายแบบเหมือนเดิมค่ะแล้วก็แบบมี
อือหือ
OnlyFans ด้วยอะไรอย่างนี้ใช่
อ่าฮะ เข้าไปติดตามเข้าไป support น้องได้เลยนะคะไปติดตามความแซ่บของน้องในนั้นได้เลยนะคะอ่าใช่แล้วนะคะแล้ววันนี้ก็คือรูปทุกเซตคือสวยมากจริงๆอย่าลืมนะคะรอติดตามชมรูปของน้องที่เพจอมยิ้มทริปของเราได้เลยนะคะ ถ้าใครพลาดทริปนี้นะคะก็รอทริปต่อไปของน้องได้เลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะมีใช่ยังไม่เบื่อยังไม่เบื่อเบื่อพี่หรือยัง
จัดเรื่อยๆใช่ไหม อ๋อโอเคโอเค ยัง
อ่าโอเคอย่ากัดฟันนะ
ยัง <laughs> เราเล่นเราเล่น
<laughs> โอเค ใช่แล้วค่ะเราก็ยังจะมีทริปของน้องอีกนะคะก็รอติดตามรอกดอย่าลืมนะกดติดตามกดแบบว่าอะไรนะ
subscribe เหรอ
ใช่แล้วกด Subscribe ไว้เลย รอดูนะคะ แล้วเราก็ยังมีทิปสาวๆสวยๆอีกเยอะมากเลยนะคะ ใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ มาถ่ายรูปน้องๆน่ารักอย่างนี้กับเราโอเค ก็จากกันไปนะคะ เดี๋ยวให้น้องไอซ์นะคะอ้อนๆฝากทุกคนมา Subscribe มากดไลค์ในช่องของเราให้หน่อยค่ะ
โอเคได้ค่ะ ยังไงก็ฝากอมยิ้มทิพย์ด้วยนะคะทั้งเพจทั้ง YouTube นะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ